สวัสดีครับผม เอส ซี สนามนะครับผมกับรายการบางแค Insight นะครับเรื่องง่ายๆที่หลายคนยังไม่รู้นะครับวันนี้ครับอยู่กับ Isuzu MU-X นะครับผมก็วันนี้เราก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ อี พี นี้เป็น อี พี ที่หกทับหกสี่นะครับผมวันนี้เราจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะครับเดี๋ยวมาดูกันครับวันนี้เราจะมาบอกลูกค้านะครับเกี่ยวกับเรื่องของ ที่เปิดฝาถังน้ำมันนะครับ มีลูกค้าออกรถไปแล้วนะครับผม <laughs> หาตำแหน่งหาปุ่มเปิดฝาน้ำมันตัว MU-X ไม่เจอนะครับ ตัวนี้นะครับไม่มีปุ่มเปิดนะครับผมตัวเปิดจะอยู่ตรงนี้นะครับให้ลูกค้านะครับเปิด เปิดล็อกประตูนะครับผม ฝาถังน้ำมันจะใช้กดแค่นี้นะครับผมอย่าไม่ต้องไปหาครับปุ่มเปิดฝาถังน้ำมันไม่มีนะครับผม นี่นะครับใช้ตัวนี้นะครับ นี่นะครับกดแล้วมันจะเด้งออกมาอย่างนี้นะครับผม นี่นะครับ นะฮะก็ นี่นะครับผมไม่ต้องหาปุ่มเปิดน้ำมันนะครับไม่มีนะครับผมมีลูกค้าถามเข้ามาด้วยนะครับเกี่ยวกับเรื่องนี้ครับผมแล้วนะครับ อี พี ต่อไปเราจะมีอะไรมานำเสนอเดี๋ยวลองมาติดตามกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับต้องขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะครับที่ติดตามเพจอีซูซุพระนครสาขาบางแคของเราตลอดมานะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ